สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์ครบกำหนดแล้วมีอาการจะคลอดแล้ว ฝากครรภ์ที่อนามัยใกล้บ้านหรือโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้าน อยากไปคลอดโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมีใบส่งตัว เขาบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ได้จำเป็นสำหรับใบส่งตัว ถ้าคุณแม่มีอาการเจ็บครรภ์จะคลอดสาสามารถถือสมุดสีชมพูนะคะ หรือสมุดฝากครรภ์เล่มนั้น แล้วก็เตรียมของไปคลอดยังโรงพยาบาลที่เราจะไปคลอดได้เลย อาจจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะคะ โรงพยาบาลอำเภอใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลจังหวัดที่เราสะดวกก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีใบส่งตัวจากสถานีอนามัยไปโรงพยาบาลชุมชน หรือจากโรงพยาบาลชุมชนไปโรงพยาบาลจังหวัด อันนี้คือในกรณีที่คุณแม่คลอดตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนใดๆในระหว่างการตั้งครรภ์หรือไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ ในระหว่างการคลอด เราก็สามารถไปคลอดได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีใบส่งตัว แต่ถ้าหากคุณแม่มีโรคประจำตัว หรือมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์หรือว่าในช่วงคลอดอ่าถ้ามีการเจ็บครรภ์คลอดอันเนี้ยเราอาจจะต้องไปโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อน โรงพยาบาลชุมชนก่อน ถ้าโรงพยาบาลชุมชนแล้วประเมินแล้วว่าไม่สามารถคลอดเองได้นะคะ คุณหมอก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีใบส่งตัวไปคลอดในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพมากกว่า เช่นอาจจะเป็นโรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลศูนย์ หรือว่าโรงพยาบาลมหาลัยนะคะ ที่มีศักยภาพในการคลอดที่ดีกว่า เช่นอาจจะคลอดเองทางช่องคลอดไม่ได้ อาจจะต้องผ่าคลอดหรือต้องเฝ้าระวังสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีโรคประจำตัวมากขึ้นเนี่ย อันเนี้ยดุลพินิจของแพทย์ที่ดูแลเรานะคะ อาจจะต้องมีใบส่งตัวไปแต่ในกรณีที่เราไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ อยากไปคลอดโรงพยาบาลจังหวัด เราสามารถไปคลอดได้เลยค่ะ